แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 4 กันยายน 2566 เราจะมาอัปเดตเงินผู้สูงอายุต่อเนื่องกันนะคะ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากเพจ Facebook ข่าวสารสวัสดิการ และ Facebook สำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์นะคะสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ และก่อนไปรับชมรายละเอียดกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ รอบใหม่นะคะ จะได้รับเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพในอัตราเดือนละ 100 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 6 เดือน โดยการจ่ายตามช่วงอายุหรือเกณฑ์การเกิดนั่นเองนะคะ เริ่มจ่ายวันที่ 12 กันยายน 2566 เป็นงวดแรก ผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปจะได้รับ 600 บาท และหลังจากนั้นก็จะจ่ายให้กับผู้สูงอายุที่เกิดหลังวันที่ 1 เมษายน 2506 จ่ายลดหลั่นตามเดือนเกิดนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ เท่ากัน ทุกคน โดย Facebook สำนักงานคลังจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ได้อัปเดตกรมบัญชีกลางพร้อมจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 65 ในปีงบประมาณ 2566 จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตรา 100 บาทต่อเดือน เป็นระยะเวลา 6 เดือน ตั้งแต่เมษายนถึงกันยายน 66 นะคะ โดยจะเริ่มจ่ายงวดแรกในวันที่ 12 กันยายน 2566 นะคะ มาดูเกณฑ์การจ่ายนะคะ ที่แอดได้แจ้งไปว่าจะได้ไม่เท่ากันทุกคนนะคะ มาดูเกณฑ์จ่ายนะคะ เกิดก่อน 1 เมษายน 2506 ก็คือเดือนที่ได้รับสิทธิ์เมษายนถึงกันยายน 2566 จะได้รับเต็มจำนวนคือ 600 บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง 1-30 เมษายน 2506 เดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือพฤษภาคมถึงกันยายน เงินที่ได้รับ 500 บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง 1-31 พฤษภาคม 2506 ได้รับสิทธิ์มิถุนายนถึงกันยายน 66 นะคะ ได้รับเงิน 400 บาท เกิดระหว่าง 1-30 มิถุนายน 2506 เดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือกรกฎาคมถึงกันยายน ได้รับเงิน 300 บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง 1-31 กรกฎาคมนะคะ เดือนที่ได้รับสิทธิ์ก็คือสิงหาคมถึงกันยายนได้รับเงิน 200 บาท ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง 1-31 สิงหาคม 2506 ได้รับสิทธิ์ 1 เดือนก็คือกันยายนนะคะ ได้รับเงิน 100 บาท ทีนี้มาดูกำหนดการโอนเงินสงเคราะห์โดยแบ่งตามกลุ่มวันเดือนปีเกิดนะคะ มาดูเดือนที่จ่ายเดือนกันยายน 2566 นะคะสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดก่อน 1 มกราคม 2594 วันที่โอนเงินก็จะเป็น 12 กันยายนนะคะ ผู้สูงอายุที่เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2494 ถึง 31 ธันวาคม 2500 นะคะ ยืนยันตัวตนภายใน 26 สิงหาคม 2566 วันที่ผูกพร้อมเพย์ภายใน 7 กันยายน 66 นะคะ ก็จะได้รับการโอนเงิน 13 กันยายนนะคะ เกิดระหว่าง 1 มกราคม 2501 ถึง 31 สิงหาคม 2506 ยืนยันตัวตนภายใน 26 สิงหาคม 66 ผูกพร้อมเพย์ภายใน 7 กันยายน ก็จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 14 กันยายน เราต้องดูวันที่เราเกิดด้วยนะคะ วันเดือนปีเกิดและวันโอนเงิน เดือนที่จ่ายเงินเดือนตุลาคม 66 นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 นะคะ วันที่ยืนยันตัวตนภายใน 26 กันยายน 66 ผูกบัญชีพร้อมเพย์ภายใน 3 ตุลาคม 66 จะได้รับการโอนเงินในวันที่ 6 ตุลาคม 66 นะคะ เดือนที่จ่ายเงินพฤศจิกายน 66 นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 ยืนยันตัวตนภายใน 26 ตุลาคม 66 ผูกพร้อมเพย์ภายใน 1 พฤศจิกายน รับเงินโอน 6 พฤศจิกายน และท้ายสุดธันวาคม 66 นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดก่อน 1 กันยายน 2506 และยืนยันตัวตนภายใน 26 พฤศจิกายน 66 ผูกพร้อมเพย์ภายใน 30 พฤศจิกายน 66 วันที่โอนเงินก็จะเป็น 6 ธันวาคม 2566 นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ถามว่าเกิดวันนั้นวันนี้เดือนนั้นเดือนนี้ได้รับเท่าไหร่ ต้องดูจากตารางหรือเกณฑ์การรับเงินนะคะ และผู้มีสิทธิ์ที่ไม่สามารถผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนได้นะคะ ท่านสามารถยื่นแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีร่วมกับบุคคลอื่น หรือแบบฟอร์มหนังสือให้ความยินยอมโอนเงินสวัสดิการเข้าบัญชีบุคคลอื่นนะคะ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ เฉพาะกรณีผู้พิการผู้ป่วยติดเตียง หรือผู้สูงอายุที่มีอายุเกิน 60 ปีขึ้นไป ที่ไม่สามารถเปิดบัญชีหรือผูกพร้อมเพย์ได้นะคะ โดยสามารถยื่นแบบฟอร์มหนังสือได้ที่กรมบัญชีกลาง หรือสำนักงานคลังจังหวัดเท่านั้น ภายใน 17 พฤศจิกายน 2566 นะคะ